แต่คนทำไม่ได้นะ ฮะ นี่ทำโยก ทำหญ้าอยู่ ฮะ เออ ไม่ประมาณนี้มาวันนี้ ทำไมปั่นเนี่ย จักรยานไม่ได้นะ ตัดเลย ตัดเลย ตัดกิ่งเลยก็ได้ อ๋อ มีอันเล็กก็ตัดเข้าเลย จะหกแก่แล้วเว้ย ไหน แถวไหนนะ
นี่ นี่ นี่
โอ้ โอ้ นั่น นั่น
ต่อเลย
ครึ่งลิตร ครึ่งลิตร
ครึ่งลิตรได้
เออ ไม่เอามาใส่เอา ไม่จะแบบยาก
ได้ ร้อย โอ้เลย มันขึ้นแล้ว ขึ้นมาถึงเลย นี่ต้องเวียนเข้ามาก่อน
ไม่ขึ้น
งาน ใบมันได้ผมเกือบได้น้อยกว่านั้นนิดนึง พอ
เอาก็ได้นะ
นี่ใบมันไอ้นี่ไงมันเหลืองๆ ไงปะ มันไม่เขียวอะ
นี่แล้ว
ไม่สดอะ
ใช่เลย
มีน้ำอยู่ พอได้ พอได้ ต้นไม้เลย พอได้ เรื่อง
ไม่มี
เดี๋ยว มีต้นเดียว
เออ
ได้หน่อย ได้หน่อย
แก้วนึง
แก้ว แก้วที่เอาไปขึ้นรถละ
อ่ะ
ดูเขาไปปั่นกันให้
ดึง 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 ดึง
ไปหน้าว่า เอา เออ หน้าผัด โอ้ ไอ้นู้นมันตก ทางนู้นมันต่ำ
เอา แต่ว่าเป็นคนมาว่า
นี่ถ้าว่าได้คืนนี้มันเลย 3 วัน ก็ได้วันเดียวมั้ง
วันเดียว
น้ำไม้ไผ่ น้ำไม้ไผ่ครับ ไปตักมาแล้วนะครับ สองคนนะครับ การทดลอง
นั่นน่ะ นี่ไอ้ โอนได้นี่
เออ มันเป็นคูไหมตรงนี้
รกได้แต่ว่า
รกกันนะ
อย่างเงี้ย ตรงนี้ เนี่ยป้า เวลาขึ้นมาตรงนี้ ข้าวข้าว
ขึ้นลงได้ ขึ้น ตอนนี้เอาไปได้อย่างนี้ได้
ตาลงแก้ว
เอาเสื้อของนี่ไม่ร้อนนะ ลอง
ขึ้นทางดินมันขึ้นทางดำนะครับ
มันน้ำ
ปฏิบัติการ น้ำสมุนไพร จากไม้ไผ่
ขวดไหนนะนู่นไหนทุ่ง เอ๊ะ
ใส่ขวดเลยนะ
เออมันใส่ทุ่งนั้นเนี่ย
อ๋อนี่ทุ่งเล็กอ่ะไอ้ขวดเล็กอ่ะ
วันนึงได้อะ วันนึงสี่แก้วนะ
สี่แก้วนะช่วย สลายนิ่ว นะครับน้ำไม้ไผ่นะครับ
ไอ้นั่นนะเกือบเต็ม
แบบขวด อันนี้ก็จะเป็นน้ำสมุนไพรน้ำจากไม้ไผ่ มันก็อยู่ในขวดหมดเลย ตรงตอน ใส่ขวดนี้นะครับน้ำไม้ไผ่นะครับ
ต่างขวดนะ
ใส่ขวดเลย โอเค อุ้ย อันนี้เดี๋ยวใส่แก้วเลยก็ได้ นี่ อันนี้น้ำไม้ไผ่นะครับ ใส่แก้วใส่แก้วมา
เดี๋ยวใส่หมดมั้งไม่หมด
ใส่แก้วใส่แก้ว จะออกร้อน
เยอะแรง
เอา นี่แหละ น้ำสมุนไพรจากไม้ไผ่ แกะไม่ออกนะครับมัดก็คือมองไม่เห็น อู้ ช่วยนะก่อนแก้ว นี่นะครับ มีใบไผ่โชว์ด้วยจะได้รู้เป็นน้ำไม้ไผ่
เออ
ดูไม้ไผ่กัน จะดูเป็นน้ำไม้ไผ่
ตัดได้เหลานะกิ่งเนี้ย
อืม วันนั้นน่าจะมีตัดได้ทีละวัน ต้องมัดครับ มัดทุ่งเตรียมไปเลย แต่ถึงมัดอะมัดแต่นู่นเส้นนึงมัดนี่เส้นนึงกับเสือต่อกันนะ
ห้อยเอาไว้
อืม
ไม่ต้องมัดติดกันได้มัดห้อยไว้
อืม อาจจะลิตรนึงพอดีไม่ถึงนะอันนี้ทำไม
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงต้องเล่นเตะเร็ว อ่ะ นิดเดียว
นัด แถวนี้นัด
อืม <laughs> บิดได้
ได้ได้เอา
เรากินน้ำไม้ไผ่กัน บิด ค่อยหมดต้นกล้วยปวดเลย น้ำไม้ไผ่ครับดื่มน้ำไม้ไผ่กัน
ข้างซ้ายมันช้า
หน้าแปะนะมัน คนไอ้คิดได้ก็ช่างคิดอย่างเงี้ย